ารย์ไม่เกี่ยวกับอายุด้วยซ้ำไปถ้าเขาพอใจกันใช่ไหมฮะ
อาจจะเป็นแบบที่บางปิยะบอกก็ได้นะฮะว่าเป็นเรื่องปกติฮะเรื่องปกติ
เฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติ
นะ
เอางี้นะ
สุนนะเหรอ
ผมนะ เห็นผู้ชายอายุ50จีบเด็กเนี่ย ในชีวิตแต่เกิดมานะที่เห็นก็เห็นนบีคนเดียว ผมไม่เคยเห็นอายุ50คนไหนนะไปมีพอสพเด็ก9 ขวบนะผมไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยรับ
อาจารย์
ในชีวิตผม
ไม่ใช่50ไม่ใช่50ก็อาจารย์53ครับ
นั่นแหละผมไม่เคยรับรู้ว่าคนอายุ50กว่าเนี่ยจะไปมีพอสพเด็ก9 ขวบได้ผมไม่เคยรับรู้เลยนะ
มากกว่านั้น
แค่บางอายุเนี่ยไปจีบเด็กแบบ20ต้นเนี่ยก็น่าเกลียดมากแล้ว ไม่ต้อง9 ขวบหรอก
อาจารย์อิจฉาเขาหรือเปล่าอาจารย์นี่อาจารย์
ไม่เลยไม่เลยจะไป อิจฉาคนพวกเปโดทำไม
อาจารย์มันแต่ก็มีตัวอย่างแล้วไงอาจารย์มันเป็นเรื่องธรรมดาของเขานะอาจารย์
ใช่ใช่เป็นไม่ใช่ไม่ธรรมดา
6 ขวบก็เอาได้
มัน
6 ขวบก็เอาได้
มันเป็นเรื่องผิดปกติของเขาของพวกเขา
อ้าว งั้น
ที่ไปยอมรับการมีพอสบเด็ก9 ขวบ
อันนี้ใช่
อาจารย์มันเป็นแบบอย่างจากศาสดานะอาจารย์นะอาจารย์จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับเขาถือเอา
ต้องเข้าเรื่องนี้
ถูกต้องนะอาจารย์
ผมพูดตอนต้นห้องไปแล้วเนาะอันนี้ฟังดีๆนะ
ครับ
การที่คนอายุ50กว่า มีพอสพกับเด็ก9 ขวบ มุสลิม คุณอาจจะสามารถ defend ว่าถูกต้องได้ ฟังใหม่นะ คุณอาจจะ defend ว่าถูกต้องได้เพราะว่าความถูกต้องถูกกำหนดโดยอัลเลาะห์ คุณจึงสามารถอ้างได้ว่าอัลเลาะห์ว่าถูกต้องเป็นไปได้ แต่คุณจะบอกว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ย มีพอสพเด็ก9 ขวบเป็นเรื่องปกติไม่ได้ defend ถูกต้องได้แต่ไม่ได้แปลว่าปกติ เข้าใจปะเพราะปกติ
มันจะเป็นอย่างนี้
โดยนิยามปกติแปลว่าคนส่วนใหญ่เขาทำกันนี่คือแปลว่าปกติ
ครับ
ปกติแปลว่าคนส่วนใหญ่นะ normal ปกติ เขานับที่บวกลบ1 SD ก็คือคน 68% อย่างน้อยๆนะ
แบบอย่าง
คน 68% ต้องทำตาม คำถามผู้ชายอายุ50กว่า ไปมีพอสพกับเด็ก9 ขวบเนี่ย เป็นปกติไหม คนส่วนใหญ่เขาทำไหม ไม่ใช่ทำแต่ทำ
พี่เป็นแบบอย่างได้ไหมแบบอย่างได้ไหม
ดังนั้น เป็นแบบอย่างมันคือเป็นแบบอย่างแปลว่ามันเหมาะสมคนส่วนใหญ่นี่คือแบบอย่างนะ เป็นแบบอย่างแปลว่าคนส่วนใหญ่ทำตามแล้วมันดี
เฮ้ย
คำถามคือถ้าปัจจุบันนี้ผู้ชายอายุ50กว่า ไปมีพอสมพอเด็ก9 ขวบ เป็นแบบอย่างที่ดีไหมผมถาม ไม่ดี มันไม่ดี
อาจารย์สมัยก่อนเนี่ยนะคือไม่ใช่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมอาจารย์นะฮะ คืออายุ9 6 ขวบ9 ขวบเลยที่ว่าเนี่ยฮะก็มีแค่คนเดียวนอกนั้นนะฮะอายุเยอะทั้งนั้นอาจารย์ ยิ่งคนแรกยิ่งแก่ครับอาจารย์ ทีนี้ว่าต้องให้ความเป็นธรรมคือ
ตอนที่บอกผมไม่ได้คุม
เหมือนคนกินผักไงอาจารย์จากกินผักแก่มาบ่อยๆเนี่ยเขาอยากกินผักอ่อนบ้างอยากลิ้มรสบ้าง มันก็เป็นธรรมเขาของเขานะอาจารย์ อาจารย์จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับ
ไม่คืองี้ อันนี้ผมแฟร์เลยนะ ผมว่ามุสลิม defend ว่าถูกต้องได้ อันนี้ผมว่า defend อยู่ ถูกต้องนะเขาอ้างอัลเลาะห์ได้ใช่ไหมอัลเลาะห์ส่งมาลากะมามาลากะส่งภาพท่านไอชะอยู่ในห่อผ้ามา เปิดหน้าห่อผ้ามา เจอท่านหน้าไอชะเห็นไหมอัลเลาะห์ประทานไอชะให้กับท่านนบีมูฮัมหมัดอันนี้ผมว่า defend อยู่ แล้วพอมาจากอัลเลาะห์ก็ถูกต้อง อันเนี้ยผมว่า defend เรื่องถูกต้องได้ แต่ defend แบบอย่างไม่ได้ defend ปกติไม่ได้ เพราะมันไม่
อ่ะพี่เรื่องในชีแล้วอ่ะที่แบบอยากแต่งงานกับเด็กเล็กๆอ่ะ อันนี้ยังไงจะ defend ยังไงจะเป็นแบบอย่างไหมหรือจะยังไง
ก็ defend ถูกต้องได้ไง แต่ defend แบบอย่างกับปกติไม่ได้ไง
ไม่เหรอถูกต้องยังได้อยู่เหรออาจารย์
มุมมอง ได้สิอ่ะมุมมองเห็นเด็กทารกคลานเข้ามาหา แล้วบอกว่า ฉันจะแต่งงานกับเด็กคนนี้ถ้าฉันไม่ตุย ปกติไหม ไม่ปกติ คนปกติที่ไหนเขาจะแต่งงานกับเด็กที่มันคลานเข้ามาหา ไม่ปกติ แต่ถามว่าถูกต้องอาจจะได้นะมุมมอง ถูกต้องอาจจะ defend ได้
เป็นแบบอย่างไม่ได้ไงพี่เพราะว่าโตขึ้นเด็กจะสวยรูปร่างหน้าตายังไงตอนนั้นเราจะอายุเราจะไหวไหม
อย่างไม่ได้
หก
ปกติไม่ได้แบบอย่าง
หก
ปกติไม่ได้ แบบอย่างไม่ได้ แต่ถูกต้องได้
50กว่าเนี่ยอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงเด็กผู้หญิงขวบ2 ขวบรอเขาโตมาเรา60กว่าอย่างนี้
เออ ถูกต้องได้ แต่เป็นแบบอย่างไม่ได้ และปกติก็ไม่ได้ ต้องไม่ปกติ คนคนนี้ต้องไม่ปกติ
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวให้อ๋ออ๋อ
ข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านรู้ว่าท่านจะตายก่อนเนี่ยท่านจะพูดทำไมในเมื่อท่านเป็นนบีอ่ะอันนี้ประเด็นเนี่ยที่จะตีเฟนยังไง
แต่นบีไม่ได้ all knowing ไงนบีไม่ได้ all knowing
ไม่ถ้านบีไม่ all knowing เราจะเลียนแบบท่านทุกเรื่องได้ยังไงอ่ะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องท่านก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวดิ
ก็อัลเลาะห์สั่งทุกอย่างให้อัลเลาะห์สั่งทุกอย่างเขาไง แต่เขาไม่ได้เอาตัวเขาเองไม่ได้ all knowing แต่อัลเลาะห์สั่งทุกอย่างเขา ได้อยู่ defend ได้ defend ได้ พี่บอกว่าพี่ก็ be fair กับเขา defend ถูกต้องผมว่าผู้ซิม defend อยู่ เวลา atheist ไปตีว่าไม่ถูกต้องเนี่ย ผมว่าคุณตีแรงเกินไป แต่ต้องตีว่า เวลาตีต้องตีว่าไม่เป็นแบบอย่าง ไม่ปกติอันเนี้ยผมว่าตีได้
Challenge เลย
อันนี้จริงนะ แต่ว่าแต่
เป็นแบบอย่างอะมันก็จะขัดกับสุเราะห์ที่บอกว่าให้เป็นแบบอย่าง ทุกอย่างที่ท่านนบีทำคือแบบอย่างอย่างเงี้ย
นี่บอกคุณจอร์ดี้ก่อน คุณเอไม่ใช่ลูกศิษย์ผม คุณเอเป็น atheist บอกก่อนเลย
จะ challenge แล้วพี่แพ้
และคุณจอร์ดี้เมื่อเย็นเนี่ย คุณเนี่ย
เข้าใจไหมสมมติว่า
defend ไม่ดี ผมบอกเลย
ตั้งแต่แรกแล้วพี่หลอกทีหลัง
แต่ก็ยังดีกว่ากะนะยังดีกว่ากะคนอื่นๆนะแต่ว่า defend ไม่ดี เพราะว่าอะไรฟังดีๆนะอ่ะคุณมุมมองฟังผมนะ atheist ตั้งคำถามว่าอัลเลาะห์ไม่ยุติธรรม ฟังดีๆนะ atheist ตั้งคำถามมุสลิมว่าอัลเลาะห์ไม่ยุติธรรม
มันต้องอย่างนั้น
แต่จอร์ดี้ตอบว่าอัลเลาะห์ยุติธรรมมากกว่าพระเจ้าของคริสเตียน มึงตอบคำถามตรงไหนเนี่ย
เชื่ออยู่ก็ถ่ายให้ออก
เขาตั้งคำถามว่าอัลเลาะห์ไม่ยุติธรรม แต่มึงตอบโดยการเลยเอาพระเจ้าคริสต์ไปเปรียบเทียบพระเจ้าไปเปรียบเทียบกับอัลเลาะห์และคนถามไม่ใช่คริสเตียนนะคนถามเป็น atheist มึงจะบ้าหรือเปล่าไปเอาคริสเตียนมาเสียบเข้ามาทำไม ถ้าผมอยู่ panel นะผมเกรงใจนะเกรงใจนะถ้าเป็นห้องคริสเตียนนะผมจะงับตีจอร์ดี้ก่อนเลยเขาถามอัลเลาะห์คุณไม่ตอบอัลเลาะห์แต่คุณนำไปเปรียบเทียบอัลเลาะห์กับพระเจ้าของคริสเตียน ว่าอัลเลาะห์เนี่ยมีความเมตตามากกว่าพระเจ้าคริสเตียน อย่างเงี้ยเพื่อ
ได้ฟรีถูกไหมสมมติว่าหญิงพวกเก้าแต่ว่าเพราะว่ามีคนเชื่อหมดอ่ะหรือใครไม่เชื่อใช่หมดแล้ว
เชื่อ
แต่ว่าแต่ที่น่าประทับใจนะที่ไม่น่าประทับใจที่น่าแปลกใจคือมันมีมุสลิมหลายคนในห้องเนาะเขาเนี่ยคือจอร์ดี้ผมว่าจอร์ดี้ตอบดีที่สุดแล้ว ในกระบวนมุสลิมทุกคนในห้องในคณะเก่าเมื่อเช้านี้นะมุสจอร์ดี้เนี่ยตอบดีสุดแล้วจอร์ดี้เนี่ยตอบตรงประเด็นสุดแล้วถึงแม้จะมีเบี้ยวเบี้ยวบ้างนะก็ยังดีกว่ากะดีกว่าหลายคนที่ตอบนะ ตอบจอร์ดี้ตอบดีสุดแล้ว แต่คนในห้องกลับมองว่าเฮ้ยจอร์ดี้มึงอ่ะไม่ใช่อุลามะมึงอย่าพูดเรื่องฮาดิสมึงไม่รู้จริง ผมว่าจอร์ดี้ยังงอน จอร์ดี้เลยออกไปเลย ผมเดานะจอร์ดี้มันงอน
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสำคัญแล้วป่ะมันมี AI แล้วมันมี Google
ก็เข้าใจก็เข้าใจคือทางคณะเก่าเนี่ยเขาไม่ให้ราคาจอร์ดี้นี่คือ point ทางคณะเก่าอ่ะไม่ให้ราคาจอร์ดี้ทั้งที่จอร์ดี้แม่งมีราคานะเว้ยแต่คณะเก่าไม่ให้ราคาจอร์ดี้คราวเนี้ยจอร์ดี้มึงอ่ะงานยากกับมึงละมึงจะทำไง มึงจะอยู่คณะเก่าต่อไปไหมคณะใหม่ก็ไปไม่ได้ คณะเก่าก็ไปไม่ได้ทำไงจอร์ดี้ไปชีอะ
อยู่ออร์โธดอกกันดีแล้ว
เออคือไปอยู่กับออดอกอะอยู่ได้ แต่พอมาคณะเก่า คณะเก่าไม่ welcome คณะใหม่ไม่ welcome อ่ะแล้วมึงจะอยู่คณะไหนคราวเนี้ยก็ยาก
เชียร์ให้ไปอยู่กับซาลาฟีนะคุณจอร์ดี้เนี่ยไป tag team กับบัง
ไม่คือซาลาฟีอาจจะ welcome นะแต่จอร์ดี้ตัวมันเองอ่ะตัวเนียดมันอ่ะตัวเนียดของจอร์ดี้อ่ะมันเข้าซาลาฟีไม่ได้ ตัวเนียดจอร์ดี้อ่ะเหมาะคณะเก่า แต่คณะเก่าเขาไม่ welcome ไงคณะเก่ามองจอร์ดี้คล้ายๆกับบังสาธิตอ่ะคือมึงอะแปลกประหลาด
8 4
มึงอะแปลกประหลาด แล้วคณะเก่าเขาไม่ชอบแบบนั้น
ถ้าเกิดว่าไปตรงไหนไม่ได้ก็ตีเขาไปเลยสิครับ เหมือนที่มูฮัมหมัดเขาทำมาขอเข้าคริสต์ไม่ได้ยิวไม่ได้ด่าแม่งเลยเออ
แต่ก็ คือ
ของเราเคย
นั่นแหละ ก็แอบน้อยใจแทนจอร์ดี้มันนะอันนี้พูดจากใจนะแอบน้อยใจแทนน้องมันนะคุณเอเขาถามเนี่ยคำถามคุณเอนี่เขา deep นะ คำถาม deep ลึกซึ้งนะเรื่อง การทดสอบอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์เนี่ยคำถามคุณเอเขาดีนะ แต่ในห้องเนี่ยตอบไม่ได้ ในห้องเนี่ยตอบแบบไม่ดีอ่ะ แล้วพอจอร์ดี้เข้ามาเนี่ยเริ่มแบบ เข้าประเด็นตรงประเด็น แต่ทาง panel เขาเห็นว่าจอร์ดี้อ่ะมึงอ่ะ
บอกแล้วให้จับ
คือ ชาดะยังไม่กล่าวเลยอ่ะ มึงยังไม่กล่าวชาดะเลยอ่ะ เขาบอกว่ามึงไม่ใช่พี่น้องเขาอ่ะ เขาก็เลยแบบเขี่ยมึงออกอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าสงสารมันนะจอร์ดี้นะน่าสงสารมัน
แล้วพอ8ออก2ใบ
ใช่น่าสงสารเพราะตอนนั้น ห้องของฟีดอะ
อยากรู้
ห้องฟีดเขาก็พูด
แค่ใบเดียวเพราะฉะนั้นเลขที่หาย
ห้องฟีดเขาพูดประมาณว่า
นั่นไง
ก็ จอร์ดี้เขายังไม่ได้กล่าวอะไร
ใช่
ชาดะชาละเมาะอะไรนั่น
ใช่
แล้วจะมา defend ทำไม
คือเขาบอกว่าจอร์ดี้ยังไม่กล่าว
น่าน้อยใจอะ
ยังไม่กล่าวชาดะไงก็เลย
หัวออกมันหายไปไหนมาอยู่กับพี่ยุ้ย
เป็นแบบนี้
เจ็ด
อ่ะนี่มาแล้วนี่เห็นไหมด็อกตรุษมาแล้วด็อกตรุษอามีรอนานมาแล้วด็อกตรุษ <laughs> นี้นะ ผมไม่มีปัญหากับการ naming นะผมไม่มีปัญหานะ แต่เวลาคุณ naming เนี่ยต้อง consistent นะ
จำจี6 7 8 9 7ก่อนที่เปิดสามีภรรยาไปไหนวะ ถ่ายรูปแบบ
เอาไม่เล่นต่ออ่ะโอ้ ตายกับหลิวอย่าไปยอมดิ พี่หญิงไม่ยอมอยู่แล้วพี่หญิงทั้งคืน
ซามูเอลเอาปืนยิง
เกี่ยวกับเอลกลับมาอยู่แล้วเอลกลับพร้อมพี่ไม่เกี่ยวบ้านนี้
หนึ่ง สอง
อ่ะเดี๋ยวผมกลับแล้วเดี๋ยวถึงบ้านค่อยไลฟ์ใหม่อีกรอบเนาะ
มาครับผมเจอกันใหม่
โอเคครับ
ครับใครมีคำถามแล้วก็เชิญนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะเวลา ก็เห็นใจจอร์ดี้มันนะผมนะ คือทางคณะเก่าไม่ welcome นะก็ ผมก็ไม่รู้จอร์ดี้มันอยู่ยังไงมันนะแต่มันก็คงอยู่ได้แหละจอร์ดี้มันก็ไม่ง้อหรอก มันก็แค่เป็นมุดใน TikTok นะมันก็ไม่ง้อหรอกจอร์ดี้มันก็มีคนข้างนอกนะ มันก็มีเมียมีพ่อตามันอยู่นะมันก็โอเคนะ แต่ว่าคณะเก่าเนี่ยไม่ welcome เนี่ยอันเนี้ย แม่งยาก เพราะเราไม่ใช่อุลามะ นะจอร์ดี้นะ
นี่เขาแมวแล้วใช่ไหม
เพราะเรามันไม่ใช่อุลามะ
แล้วเอาคนตัวเล็กมาให้เราดูตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
สุดท้ายจอร์ดี้ก็ต้องอยู่ในออร์โธดอกต่อไป
เป็นเลขรอง
คน เดี๋ยวเราจะ
เออนี่000 000
เป็นไงสอบติดเรียบร้อยดี
เรียบร้อย หลับเลยหลับไปโอ้โหขอบคุณพระเจ้าไม่นะ สอบผ่านเฉยเลยไม่คิดจะผ่านก็ผ่านเฉย งงมากเลย